ครับ ก็มีน้องสุขุสุขคนหนาวครับพี่น้องเว้ย หนาวเลย หนาวหนาวหนาว อากาศเย็นเย็นพี่น้อง เพื่อนกันพี่น้อง โอ้ย มีเกียงหนาวเลยเด้อพี่น้อง อากาศเย็นพี่น้องโอ้ยเย็นก็หนาว เฮ้ย ปีนี้รู้สึกว่าหนาวหนาอยู่ครับพี่น้อง นั่งฟิงไฟก่อนสิ ไปหาข้าวจีมาจีแห่ กราบทักทาย FC สุขุสุขคนนะครับเด้อ มื้อนี้ มีเกียงจะมา นั่งฟิงไฟอยู่ซั่นนะพี่น้องหนาว อากาศเย็น บรรยากาศ นอนตื่นมากินกาแฟแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงพี่น้อง นั่น ซั่นน่ะ เริ่มตื่นแล้วก็ตื่นลุกขึ้นมาตัว อากาศมันหนาว นั่งฟิงไฟเบิ่งซั่นนะพี่น้องเอ้ยว่า ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมพี่น้องเนาะ ผู้ใดผ่านเข้ามาก็มาฟิงไฟนำกันเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> อากาศมันเย็น หมูอยู่แล้วครับนี่มันน่าแตกอยู่บ่ทีนี้ โอ้ย เย็นครับพี่น้อง อากาศหนาวอากาศเย็น ผิงไฟเหมือนกันครับ ไปหุดผักอยู่ที่นี่พี่น้อง นั่งผิงไฟ ใส่เสื้อกันหนาวอยู่ดอกแต่มันหนาวดอก <laughs> ชมบรรยากาศเย็นๆนั่นกันครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับกดไลค์กดแชร์ให้ครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ที่กดไลค์กด บ่เลื่อนผ่านพี่น้องเนาะครับเนาะแวะเข้ามาหากัน มาครับผิงไฟนำกันครับ อากาศเย็นๆตื่นเบิดครับพี่น้องโอ้ย ผิงไฟผิงไฟ ผิงไฟกันพี่น้อง หนาวเลย <laughs> อยู่กรุงเทพก็หนาวเลยพี่น้องว่าอยู่ต่างจังหวัดเลยพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวนี้ฟังเสียงไก่ขันโอกโอกโอกแล้วพี่น้อง บรรยากาศให้อยู่ นกกระปูดนกกระเปิดฮ้องปูดปูดปัดปูดปัดอยู่พี่น้อง ตื่นเลยนกตื่นน่ะ ละมุดลูกใหญ่ๆพี่น้อง นี่ต้นนี่นะครับค้างคาวตีเบิดพี่น้องเอ้ย ค้างคาวหลายครับพี่น้องเกียร์บ้านเฮานั่นแหละ โอ้ย เอาฟิงไฟก่อน <laughs> ไผสิว่า คือหนาวคือแท้สิบ่แม่นนะพี่น้องเด้อหนาวเนี่ยพี่น้องหนาวอีหลีเนี่ย จี่ข้าวจี่กินบ่พี่น้องเบิ่งกันนะเบิ่งไปหาไอ้ ข้าวก่อนมาจี่ข้าวจี่ <coughs> ฟืนใส่อีกจักหน่อยก่อน นกก็ตื่นแล้ว เสียงนกฮ้องปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแต่พี่น้องเอ้ย ถ่านใส่ อากาศเย็น เสียงนกฮ้องปึ๊ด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  บรรยากาศดีพี่น้อง เริ่มสว่างนะพี่น้อง กราบทักทายสบายดีสุผู้สุคนนะครับเด้อ หนุ่มอุบลคนเดิมมาทักทายแต่เช้าๆครับตื่นเช้า กินกาแฟครับพี่น้อง นั่งฟิงไฟ ฟิงไฟแล้วจะจี่ข้าวจี่ได้จักหน่อยนี่เบิ่งกันนะเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง หนาวครับ ขอบคุณหลายๆครับ ฟิงไฟ คิดถึงบรรยากาศเก่าๆพี่น้องเอ้ยตอนเป็นเด็กน้อยสมัยเป็นเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย ผ้าห่มก็ขาด ขาดๆพี่น้อง นอนดึกๆก็ตื่นมาโอ้ยมื้อใดมันสิแจ้งสว่างแจ้งจักเทื่อ เป็นเด็กน้อย ผิงไฟนำกันครับขอบคุณครับ สุผู้สุคนครับผ่านเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้อง กดติดตามให้นำแน่ คอมเมนต์เข้ามาพี่น้องหนาว มาผิงไฟนำกันครับพี่น้อง สุผู้สุคนนะครับ โอ้ หน้าผิงไฟก็บ่ดีดอกพี่น้องขาแตก หน้าแตกเบิดแล้วพี่น้องหนาวอากาศเย็นๆเหมือนช่วงนี้ครับพี่น้อง อากาศมันเย็น กราบทักทายสบายดีครับขอบคุณครับที่แวะเข้ามา รับชมนะครับเด้อพี่น้องมาผิงไฟนำกันครับ เสียงไก่ขันพี่น้อง โอ้ย ผู้ใดหนาวก็มาผิงไฟกัน โอ้ย ใหญ่บนก็โอ้ยบ่อันนั้นดอกครับพี่น้อง ไปบ่ ทองกวาวมาผิงไฟเร็ว แมวมันคือบ่รู้จักหนาวพี่น้องฮะหรือมันหนาวอยู่บ่ฮะ <laughs> ไก่เริ่มขันแล้วเด้อพี่น้อง ตื่นได้ครับ ตื่นนะครับ สุผู้สุคนครับ ลุกไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน หรือว่าวันหยุดก็พักผ่อนนอนตุ้มผ้าเอาพี่น้อง แต่เพิ่นถึงเวลาตื่นก็ตื่นครับ ผู้เฒ่าแล้วมันก็ตื่นแต่เช้าแหน่จักหน่อย ตื่นนอนบ่หลับครับ อากาศมันเย็น เย็นแล้วก็นอนบ่ค่อยหลับหรอก ถึงเวลาตื่นก็ตื่น ไก่ขันจ๊อกๆ จ๊อกๆ อยู่พี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไปหาข้าวจี่มาจี่ก่อนพี่น้อง ยายก็ติบข้าวไว้เบิ่งกันนะ มีบ่ มีข้าวอยู่บ่ ข้าวเหลือบ่ กระติกเนี่ย ในกระติกเนี่ยมีไหม ติกเขียวนู่นนะ มีไหม เออ ถามดู มีไหม ไม่มีมั้ง หนักไหม หมด เออ เดี๋ยว โอเคครับ เอา เดี๋ยวมาตั้งไว้นี่แหละ เดี๋ยวจะมาจี่ข้าวจี่สู่กันกินพี่น้องมื้อนี้ <laughs> หนาวเลย ห่วย
ทีแรกไม่ใส่อันใหญ่
ๆ พอแล้วนี่ เขาเหลืออยู่หน่อยหนึ่ง ข้าวเหนียวเนี่ย จี่ข้าวพี่น้อง เนี่ยพี่น้องเนี่ย ฟ้าก่อน จี่ข้าวจี่กินนำกันนะพี่น้องเนี่ย ไฟลุก มันแซ่บๆ เย็นๆ นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่แวะเข้ามาให้กำลังใจนะครับเด้อ ที่แวะผ่านมาก็ผิงไฟนำกัน อุ่นๆ พี่น้อง ผู้ใดอยู่ไฮ่อยู่นาก็อยู่ป่าอยู่ดงก็มันแหละ ช่วงนี้ก็ใช้ฟืนและใช้ถ่านนี่แหละพี่น้อง <laughs> เฮ้ ได้แล้วข้าวเหนียว จี่เขาเลยทีนี้ เฮ้ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อทีนี้ ใส่หยังหนอ เกลือ ขอบคุณที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ ที่แวะมา ขอบคอมเมนต์ ผมได้อ่าน โอ้ บุญเรือง Channel บุญเรือง Channel สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ อะไร อยู่จังหวัดอะไรครับ ผมอยู่ มาเฮ็ดงานอยู่กรุง กทม. ครับ อยู่ตลิ่งชันครับ ขอบคุณที่ทักทายนะครับเด้อ ตลิ่งชันก็อากาศเย็นเนี่ยนะครับ มีป่าครับ แถวนี้ก็มีป่าอยู่ครับนี่ เฮ็ดงานอยู่นี่ครับ มื้อนี้วันหยุด ตื่นเช้ามาก็เคยตื่นก็เลยตื่น พี่น้องเคยตื่นลุกขึ้นมาก็ลุกขึ้นมา เสด็จที่หนาวที่นี่ ก็ยังเป็นบรรยากาศบ้านนอกแน่อยู่ดอกแถวนี้ก็ดีพี่น้อง เป็นบ้านสวน นะครับเนาะ บ่คืออยู่ในเมือง บ่คืออยู่ในกรุงเทพฯ กรุงเทพฯ ตัวกรุงเทพฯอีหลีนะ โห มีแต่ตึกลานบ้านช่องพี่น้อง แต่อยู่นี่ก็มีเป็นสวน เป็นสวนผลไม้ สวนหยังเนี่ย ทางในเป็นคลอง เป็นน้ำพี่น้อง ทางอยู่นี่มีบรรยากาศยังเป็นธรรมชาติอยู่พี่น้อง ยังบ่ค่อยอันนั้นปานใด ยังบ่ พอได้บรรยากาศอยู่ครับ แต่อยู่ในตัวเมืองอีหลี โอ้ พี่น้องเอ้ย มีตึก เนี่ย มันบรรยากาศก็ให้อยู่ครับพี่น้อง เนี่ยครับ เสียงนกเสียงหยังก็พอได้ฟังอยู่ครับ นกคงนกเขา นกกระปูด นกหยัง กระวงกระเวาก็พอได้ฟังอยู่ ไก่ขุงไก่ขันอยู่ ถ้าอยู่ในตัวเมืองอีหลีก็มีแต่เสียงรถพี่น้อง <laughs> เสียงรถเสียงลา วุ่นวันวุ่นวันนะพี่น้อง นี่บรรยากาศให้อยู่ เฮ็ดงานอยู่นี่แหละครับพี่น้อง เอาตึกลานบ้านช่องเขาอยู่แถวนี้แหละ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ อะไรเนาะ ฟิวสาม <laughs> พี่น้อง ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่มาทักทายเนาะครับเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมมาฟิงไฟนำกันครับ ใส่ถ่านอีกก่อนนะครับ สายๆ ค่อยจี่ ยังบ่ได้ของหมักอยู่พี่น้อง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเอาถ่าน เนี่ย ช่วงนี้ก็นกเขานกไก่เริ่มขัน นกออกหากินแล้วพี่น้อง จ้ำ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 พี่น้องนี่ บ่ค่อยได้ยิน ได้ยินนกน้อยๆ นกกระเว้าก็ฮ้องพี่น้อง หรือมันหนาว หรือมันฮ้องบ่ออกพี่น้อง มื้อนี้ โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่พี่น้อง ช่องน้อยๆ นี่แหละครับ มันเย็นนะพี่น้อง อากาศเย็นๆ นี่มันเป็นจั่งใดบุนี่ เย็น ผู้ใดว่าร้อนกับอากาศหนาวนี่ อันใดดี คอมเมนต์มาเลยครับเด้อ ผมก็ว่าอากาศเย็นก็ดีอย่างหนึ่ง อากาศร้อนก็ดีอย่างหนึ่งพี่น้อง บ่ได้ซีเรียสดอกผมน่ะ แต่ว่ามื้อนี้รู้สึกหนาวๆ จั่งใดบุ อากาศเย็นครับพี่น้อง มื้อนี้หนาวในรอบอาทิตย์นี่แหละครับพี่น้อง บ่ได้ฟิงไฟไปซะนะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้หยุดครับพี่น้อง ว่าสิไปเที่ยวสนามหลวง 2 ว่าซั่นไปหาซื้อพันธุ์ผักมาปลูก พอได้อยู่พอได้กินนี่แหละพี่น้อง พอได้บ่ต้องซื้อเขา ผมปลูกผักไว้อยู่ ต้นหอม ผักชี ชีลาว ใบแมงลัก ผักกาด ถั่ว ผมปลูกไว้ แตงก็ปลูกไว้อยู่ พอได้อยู่ บ่ได้กินดอก พอแต่ปลูกครับพี่น้อง ปลูกขึ้นมาต้นเท่านี้ แต่ผักกาดได้กินนะครับ ผักกาด ผักชี ผักชีไทยเฮาน่ะ ผักชีหอมน่ะ ผักชีหอม เขาเอิ้นผักชีหอม งามแล้ว กินบ่ทันแล้ว หนานบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง นี่นะครับ พอได้อยู่พอได้กิน เฮ็ดเล่นคลิปตลกตลก ก๊อปเสียงเขาเล่นไปซั่นน่ะพี่น้องเอ้ย พอบ่เป็นโรคอัลไซเมอร์ เฒ่าแล้วแก่มาแล้วก็เฮ็ดไปซั่นน่ะ มักม่วน ผู้ใดเข้าไปเบิ่งคลิปก็เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะครับเนาะ ค่อยเฮ็ดค่อยไปซั่นน่ะพี่น้อง ค่อยเฮ็ดค่อยทำไป เดี๋ยวจักหน่อยก็เก่งเองดอกพี่น้อง <laughs> งูปลาไปนำเขาว่าซั่นน่ะ พอได้อันนั้นเนี่ย ขอบคุณที่รับชมนะครับเด้อ มาครับ มาผิงไฟ มาผิงไฟนำกันครับ พี่น้องครับ ผมก็สิบ่ เอาจัก 20 นาทีเนาะ วันนี้มันตอนนี้ 14 นาที มาทักทายพี่ทักทายน้อง ขอบคุณหลายๆ นะ นกเริ่มฮ้องแล้วพุ้นนะครับ เสียงวีดแวดวีดแวดแล้วทีนี้นะครับ นะ นกกางเขนฮ้องได้เด้อพี่น้อง ได้เวลาเพิ่นตื่นเด้ นะ ฟังเสียงนกนำกันพี่น้อง บรรยากาศให้ นะครับพี่น้อง เสียงไก่ เสียงยังมี ยังเป็นธรรมชาติอยู่ครับ ผมมาเฮ็ดงานอยู่หม่องนี้ก็ยังเป็นธรรมชาติอยู่ครับ พอได้ชมธรรมชาติ ครับพี่น้อง เสียงวิบวิบวิบนี่ครับ เสียงไก่ เป็นสวนครับพี่น้อง เป็นสวน เขาปลูกบ้านอยู่นี่ แต่ว่าเป็นสวนเป็นหยังนะครับ พอได้ชมบรรยากาศอยู่ เข้าไปนี่ก็เป็นสวน เป็นวัด เป็นหยังไปซี้นะครับ บ่อยู่ในตัวเมืองครับ อยู่ฝั่งธนพี้ครับ บรรยากาศยังมีแน่อยู่ เสียงนก เสียงนกทั้งเสียงไก่พี่น้องตื่นมาก็คิดฮอดบ้าน จ้อยจ้อยพี่น้องคิดฮอดต่างจังหวัด ต่างจังหวัดนกก็สิฮ้องก็บ่มีแล้วล่ะ <laughs> เขายิงไปกินเบิดเพิ่นว่า ในกรุงเทพเขายังอนุรักษ์ไว้อยู่ ย่างไปไสก็พ้อนกพ้อนกเขานกเขา เดินเลาะ ไปเลาะมาอยู่แถวนี้บ่มีไผยิงนะมัน ยังบรรยากาศยังให้ยังพอได้เบิ่งอยู่ครับ บรรยากาศ ยังดีอยู่ครับ ยังบ่ทันมีตึกรามบ้านช่องหลายปานใดดอก ยังเป็นสวนอยู่ ยังอนุรักษ์ไว้อยู่ช่วงนี้ มีคลอง เพิ่นก็มีคลองน้ำใหญ่อยู่ ว่างๆสิพาแวะเข้าไปเดิน ชม คลองชมหยังซั้นแหล้วพี่น้อง มื้อนี้เอาบรรยากาศ หม้องเฮ็ดงานก่อนพี่น้อง เอาบรรยากาศก่อน นี่ครับ เดี๋ยว ลงจากไลฟ์ สดนี่ก็สิไป หดผักนะพี่น้อง เดี๋ยวจากเตานี่ก็สิแวะไปหดผัก หดผักหด ที่ปลูกไว้นั่นก็ มันเย็น เอาจัก20 นาทีครับแล้วขอโทษขออภัย พี่น้องด้วยครับเด้อถ้าไปก่อนเนาะ <coughs> เนี่ยเสียงไก่เขาเลี้ยงไก่ ทางนี้เขาเลี้ยงไก่แบบบ้านๆปล่อยไปธรรมชาติ มันจะมีกำแพง มีกำแพงกั้นอยู่ดอกทางนั้นบ้านเขาก็มีกำแพงกั้นไก่ มามื้อนี้บ่มีสาระแล้วมาคุยให้ฟังคุยบรรยากาศให้ฟังพี่น้อง ฮักแพงกันคือเก่าขอบคุณ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมขอบคุณหลายๆที่เข้ามาแวะเวียนเยี่ยมยามเนาะครับเนาะขอบคุณนะครับเด้อ พอได้มีกำลังใจ เฮ็ดคลิป ตลกเฮ็ดคลิปไปเล่นๆไปพี่น้องสนุกๆไปแล้วยังบ่ได้รายได้สร้างรายได้ดอกพี่น้อง ผู้ติดตามยังน้อยอยู่ครับเพิ่งได้ 8,000 กว่าคน เขาให้ถึงหมื่นก่อนว่าซั่น ยังขาดอีก1,000 กว่าคนพู้นพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิไปเฮ็ดให้เพิ่นสิไปเปิดช่องให้ซั้นดอกครับฝาก ช่องหนุ่มอุบลคนเดิมนี่เด้อครับเด้อสุผู้สุคนครับ ฝาก กดไลก์กดเป็นกำลังใจให้แหน่นะครับเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณ ขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงสู่ผู้สู่คน ใกล้มื้อเข้ามาก็ฝากขอให้ถูกหวยรวยเบอร์รางวัลใหญ่ๆนะครับเด้อ ให้สุขภาพเข้มแข็ง นะครับเนาะคันสุขภาพเข้มแข็งแล้วก็อะไรก็ดีเบิดอะเนาะครับเนาะสุผู้สุคนนะครับเนาะ ฝากกดไลก์กดเป็นกำลังใจให้กันนะพี่น้องเนาะ <laughs> เออ อยู่จังหวัด ผมเป็นอยู่คนจังหวัดอุบลนะครับเด้อครับเด้อ หนุ่มอุบลคนเดิมนี่แหละ แต่ว่าเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ เฮ็ดงานอยู่แถวนี่แหละครับ มาได้ 30 กว่าปีแล้ว ว่าแต่กลับบ้านสองเทื่อ <laughs> พี่น้องเอ้ย หลงทางกลับบ้านแล้วนะพี่น้องเอ้ย ยังเป็นจั่งใดบุคุมื้อนี้ ทางบ้านเฮาจักจะเป็นจั่งใดบุ เขาว่าเจริญขึ้นได้ไปว่าซั่นเขาว่าพี่น้อง อยู่เนี่ยเลยกลางคนน่ะพี่น้องเอ้ย จะสิได้กลับบ้าน ไปอยู่บ้านนี่จั่งใดหรอก อ้าว พี่น้องเนาะ ถึงกล่าวคำลาแล้วครับเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีสู่ผู้สู่คน ขอให้สุขภาพเข้มแข็งเด้อครับเด้อ อยู่ดีมีแฮง ตลอดปีตลอดไป 2568 พี่น้อง ให้อยู่ดีมีแฮงไปจนพุ้นนะครับ จนเฒ่าจนแก่พุ้นนะครับ อยู่กับลูกกับหลาน อยู่กับพี่กับน้องไปโดนๆ นานๆ นะครับเด้อ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ อ๋อ ปิดจังไงปะ ปิดยังไงเนาะพี่น้อง อ๋อ ปิดบ่เป็นเลยทีนี้ เบิ่งแหน่พี่น้อง ขนาดปิด ขนาด ห่วย ขนาดปิดยังบ่ปิดบ่เป็นเว้ยพี่น้อง ขอบคุณทุกๆ คน อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คน ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ปึ๊บ ปิดยังไงเนาะพี่น้องเนาะ ปึ๊บ